ขี่เหล้าหลวงเล่าเรื่องในวันนี้จะพาไปเจอคุณลุงคนหนึ่งผู้ที่ดื่มเหล้าหนักสุดๆดื่มตั้งแต่เย็นยาวไปจนถึงเช้าของอีกวันมีเท่าไหร่ก็ดื่มหมดบางวันดื่มไปจนหลับแล้วนะแต่พอตื่นมาก็ลุกไปดื่มต่ออีกถ้าจะขับรถไปไหนนะไม่ต้องคิดจะไปอะรถล้มซะก่อนและนี่ก็คือลุงเมฆอายุ73ปีพระเอกของเรื่องอดีตขี่เล้าหลวงแห่งตำบลแม่สุกจังหวัดพะเยา เมื่อก่อนนะคลณภาพกับที่เห็นเลยนี่นะคนเอาหมูติดกินเลาตั้งหลายตะกอนลุ้งนี่ก็นับหนึ่งนะตังวันเลยนะตั้งว่นเจ้านึงคำนะไปซื้อมาขวดห้าโมงหรือว่าห้าโมกโมงนะหมกโมกมาเจ้ามันหมดไปแล้วนะตีหนึ่งตีสองลูกมากกินอยู่นะขนาดนี่นะหมอในสันนะไปซื้อในกลัวเขาว่ามดไปอายไอ่ะถ้ามดหมายความว่ามดหวังนะบันไดนี่แลวนะ มันกับวนกระไว้ะวนะหมูที่กินเหล้าคุ้งอย่าหูจูมาอะไปเข้าห้องน้ำไปทานี่กระปิดกระปอยเอ้ยกินแหนไม่กินบนร้านเนี่ยไปบอกเจ้าเข้าห้องน้ำนี่บะแลงมันสป็บํามเจคุแล้วคุณเป็นทฮมตัวแล้วนะแล้วลุงเมฆนะเวลาจะซื้อเหล้าแต่ละทีก็มีแผนการที่แยบยนต์มากกะสอนห้อยราเกาา่าบางู้เป็นว่าชื่อถึงวันนี่ไงเห็นําบั้เพ่กะ เนี่ยวันนี้ซื้อวันหนูเนาะประูปกับะันคนนั่นแห่วันบ้านคนนั่นแห่ว<ๆ>ันบ้านคนนี่กบราก็มันอังบใครหื้หนูนี่ว่าเมือน,น,นเมือประปกษติยาติเต๋อเขาเลยซื้ึงวันจริงๆ <c oughs> แล้วที่ลุงจกทําแบบนี้นะพอร้านประจํา <c oughs> เขาไม่อยากขายเหล้าให้ลุงพอรู้ว่าลุงจะดื่มเยอะดื่มทีไรอันตรายเป็นเรื่องทุกทีอะ แล้วสมัยก่อนนะลุงเม่แกไม่กินหรอกข้าวอะ่ะแกดื่มแต่เหล้ากินแทนข้าวว่างั้นกินเข้าแต่เริ่มเงินมาให้เหลี่ยมหมาก่อนนะต้องกระเพมาะมันเหมือนย้อ,า,อ,อามาพเจาะเอาะเราเหมือกินก็ได้ถ้าได้เราเองมันต้องกินก็ได้แล้วลุงก็เมาหนักมากถึงขั้นต้องไปบํบาบัดที่โรงพยาบาลหนึ่งเดือนเต็มเต็มเาว่าจนฟุ้งวันที่สิสี่กุมภาออกสิมหามีนะ ลงนักเกี่วันสิบสี่กุมภาสิบห้านีนะเตียเต็มเต็มอ่ะพยาบาลบอกมือตีมันสั่นเนาะไปอีเล่น่นะไปบ้านขี่โซน่านั่งหน้า,นาต่อหน้าล้อกันนะี่มีคือพิจุราเรียนหลังนี่คำว่าพิจุราเรียนหลังนี่มันเป็มงม้คนแก่หัวเนาะมันน่าจะได้ยินนะต,ตัวโอ้ยกูต้เอาให้ได้ ลุงเมฆเมาหนักขนาดไหนคุณยังนึกภาพไม่ออกใช่ไหมงั้นคุณลองฟังเสียงจากคนใกล้ชิดคนนี้เมียลุงเมฆเขาติดเหล้าจนสันน่ะอ,อยากตายยายอยากตายเลยตายก็ไม่กลัวเลยก่อนหน้านัา้นเมียขอร้องง่มทังนะมาสนใจเฮ้ยโหกกูได้กินแล้แล้วจุดเปลี่ยน มันก็อยู่ที่ตรงนี้เพื่อนๆและรุ่นน้องของลุงหลายๆคนค้ายๆเสียชีวิตกันไปจากการติดเหล้าเอ้มันหลุ่นนองมันตายกันนะหลุดนเฮาก็นอย่างนี้นะตายกันนะโอปันนี่ตายไปหลายคนนะนี่กเรานี่บันี้บัดนี้มันเกียวันนี้ตีล้อตายกันอย่างนี้น้ำป่วยมันเลี่ยนลักแล้วถ้าบัดได้กินนี่นะมือมันซันเขียนหนังสือไปแค่หูเรื่องนะ แต่นี่ยังไม่ใช่ตอนจบของขี้เล่าหลวงเล่าเรื่องนะเพราะในตอนต่อไปเราจะมาดูกันว่าลุงเมฆที่ดื่มเหล้าแทนข้าวแล้วคิดจะเลิกเหล้ามันจะเป็นไปได้ยังไงแล้วคุณล่ะเป็นแบบลุงเมฆตอนนี้หรือเปล่าไปเช็คตัวเองได้ที่